บรรยากาศฝนตกค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ตกจังใด ตกลิ้นนะคะ ตกปรอยๆ ตกไม่แรงค่ะ ต้นไม้ต้นนั้นคือเป็นเหลืองๆ โอ้ย ปีนี้คือจะบ่รอดแล้วต้นไม้ต้นนั้น คือจะไปเอาล่ะทุกคน จะได้ตัดออกแล้วน่ะนะ มันไม่เขียวแล้วค่ะทุกคน คงจะตายแล้วแหละ เห็นไหม เหลืองๆ เหลืองๆ นั่นก็คือ มันเป็นใบ เอ้ย มันเป็นเนื้ออันดอกนะคะทุกคน ดอกคือดอกปุยนุ่นน่ะ คือต้นพูนน่ะ ต้นเขียวๆ อยู่หม่องพูนน่ะค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศฝนตก ก็จะไปหันล่าเด้อค่ะ หันล่าไปช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งไอ้ยามเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ ไปพระเอก Let's go shopping นี่ ดอกลาเวนเดอร์ เดี๋ยวก็งามแล้วค่ะ ดอกดาวเรือง ไปค่ะ ไปหันละ วันนี้จะไปช้อปปิ้งค่ะ จะไปหันละค่ะทุกคน เบิ่งหน้าพระเอกบ่ว่านั่นจังหน่อย ตรงๆ จังหน่อยเด้อ ฝนตกรินค่ะทุกคน บรรยากาศข้างนอกก็มืดครึ้มแล้วค่ะ พูนไป อันนี้ก็จะออกไปทางถนนใหญ่พุ้นละ จะถ่ายบ่ได้ เบิ่งบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามืดครึ้ม เราลองดูนะคะ ว่าจะถ่ายได้ไหมคะ ไปซื้ออาหารเช้า ประจำสัปดาห์ค่ะ อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารแลงนะคะ ทุกคน จะเจอมาบอกไปนั่นล่ะ อาหารทุกไอ้ประจำสัปดาห์นะคะ ต้องไปซื้อทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละครั้งก็จะได้ไปเห็นผู้คนนิดๆหน่อยๆ ก็บ่ได้เว้านำไผดอกค่ะ ไปเนาะ ก็เต็มเลย เอาใส่หญ้าให้งัวค่ะ ผักเรื่องพูด ผักไป ซื้อของนะคะ ถ่ายให้เบิ่งแค่นี้แหละค่ะ นี่ซื้อของ ตื่นขึ้นมาเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน ไปซื้อของกลับมาแล้วก็ฟ้าวมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ดอกไม้ปี 2025 บานแล้วค่ะ เป็นจั่งใดคะ ได้เบิ่งแล้วค่ะ พุ้นก็มีสีนั่นมานำค่ะพุ้นน่ะ นี่ก็จะบานเต็มแล้วค่ะทุกคน ฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำค่ะ เห็นบ่ ผักก็งามค่ะทุกคน ผักงามดอกไม้สวยนะคะ เบิ่งดูผักชีแหม งามเอเล่เลยค่ะ แต่มันฝรั่งนี่สิเกิดช้านะคะทุกคน เพราะว่าไปซื้อมาปลูก บ่ได้เอาไอ้ของเจ้าของปลูก มันก็เลยสิขึ้นช้าค่ะทุกคน เนี่ยผักชี นี่สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เห็นไหม เริ่มเขียวแล้วนะคะ สวนน้อยของยายเจิ้มค่ะ ภูมิใจที่ได้ทำเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้มันจะเป็นต้นเก่าค่ะ มันก็จะต้นสูงดอกหลาย มาเบิ่งมุมนี้ค่ะ ดอกไม้ในกระถาง นี่นะ นี่พระเอกค่ะทุกคน อุ้ย ว่าแวมๆ นะพระเอกพุ่นอยู่ในบ้านพุ่นล่ะค่ะ ดื่มกาแฟอาหารเช้า พ่อไปซื้อของมาแล้ว นี่ค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งอันนี้ค่ะทุกคน มาเบิ่งอะไร นี่ มาเบิ่งหอมยายเจิม จะแม่นงามค่ะ หอมแล้วก็นี่ก็ผักชี ผักสลัด อันนี้ก็เก็บไปกินแล้วเด้ค่ะทุกคน อะไร ผักสลัดนี่แหม อันนี้ผัก อันนี้จักอัน ยายเจิมก็เอาดอกไม้มาปลูก คือบ่อิหยังบุ มันบ่เป็นดอกก็เอามาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน จะเป็นอะไรก็ค่อยเบิ่ง นี่ค่ะ ผักสลัด เก็บไปกินอยู่ค่ะ เก็บใบมันไปกินนะคะ ยายเจิมไม่เอาเป็นกอนะคะ เด็ดเป็นใบแล้วใบมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้กินค่ะ ค่ะทุกคน บรรยากาศฝนตกรินก็เขียวสวยงามค่ะ มาให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งหอม เบิ่งใกล้ๆ ค่ะทุกคน กอใหญ่ไหมคะ โอ้ย ซูมใกล้โพด ขยับเข้าจักหน่อยก่อน นี่ค่ะ หอม หญ้าปลูกไว้ก็เขียวแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศเลาะบ้านคือเก่า ไปในเมืองมาก็ได้ถ่ายแบบแวมๆ ให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะ เพราะว่าฝนมันตก นี่ค่ะทุกคน ออกดอกแรกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีอะไรก็เบิ่งเอานี่ แอปเปิ้ลก็คือสิบ่เป็นหน่วยดอก อ้า คือเป็นบ่ นี่เด้ เป็นน้อยๆ อยู่เด้นี่ ติดบ่ติดก็ถ้าเบิ่ง เอามามุมนี้ก็ทุกมุมหั่นละ ดอกไม้อันนี้ก็ เฮ้ย ทุกคน ฝนมันตกไง ก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ย ถ้าแดดออกก็จะสวยค่ะ เนี่ย เอาทุกคน ยายเจิมก็พาไปนั่งคุยกันจักหน่อยก่อน เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวซันเดย์ ตัดต่อลงให้ทุกคนดูค่ะ นี่ก็เป็นดอก ยายเจิมก็จะเอาไว้ทำแนวค่ะ เมล็ด ค่ะ ซื้อของได้มื้อนี้ ช็อปกระจายเลยค่ะวันนี้ นั่นก็นมค่ะ อันนี้ก็เนื้อหมู นี่เป็นชิ้นๆ นะว่าไว้ทำอะไรก็ได้ สเต็กก็ได้ หรือว่าทำเป็นแกงก็ได้ เพราะว่ายายเจิมซื้อ นี่ แกงเขียวหวานมาค่ะ เป็นจั่งซี้ค่ะ เนี่ย น้ำพริกแกงเขียวหวาน นั่นก็ กะทิ อันนั้นมะเขือเทศค่ะทุกคน มะเขือเทศที่ในกล่องทำสปาเกตตี้ซอสค่ะ นี่มาทางนี้ก็เป็นใน อันนี้ละของพระเอกกันละค่ะทุกคน ชีสค่ะ เพิ่นขาดไม่ได้ก็คือชีส ถ้าบ้านเราก็ขาดบ่ได้ก็คือหยัง ปลาร้าเหรอคะ อันนี้ก็เบคอนค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาไว้ตอนกินเนี่ย mid summer ทุกคนเอามาไว้ย่าง มะเขือเทศแตง อันนี้ก็ไม่เคยมาไว้ผัดหมี่ค่ะเนี่ย นี่ผัด อันนั้นก็วุ้นเส้น มาทางนี้ก็สปาเกตตี้ค่ะ ของชอบสปาเกตตี้ สปาเกตตี้อันนี้แบบว่า เขาจะเขียนไว้ว่า ไม่มีเอียงก่อนทุกคน บ่มีอันฮอร์โมนนะ อันนี้นะคะ ไม่มีแบบว่าอะไรนะ ว่าจะเจิมเขาบอกว่าถืออีกแล้ว บ่มีฮอร์โมนนั่นล่ะ บ่มีปุ๋ยนั่นล่ะ เออเอา แม่นบ่ นี่ขนมปัง มันฝรั่ง มันฝรั่งก็มีเอาแบบไม่มีดินติด เพราะว่ามันฝรั่งเขามีขายสดๆออกมาแล้วค่ะทุกคน แอปเปิลกล้วย นี่หมากม่วงค่ะทุกคน 10 โคนก็เลยซื้อมาเอาไว้เฮ็ดให้ข้าวเหนียวมะม่วงกินซะเด้แตงโมโลละไอ้15โคนค่ะ แพงอยู่ 15โคน เอายายเจิมเก็บของใส่ตู้เย็นก่อนเด้อค่ะคอยมานั่งคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นไดทุกคนสบายดีบ่ยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะ ไปใส่มาใส่ก็ต้องมาสวัสดีก่อนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน ได้ช้อปปิ้งได้บักม่วงมาค่ะเบิ่งดูบักม่วงหน่วยละ10โคนหน่วยละ10โคน โคนหนึ่งเท่าไหร่ โคนหนึ่งมา3 บาทกว่าบ่ค่ะทุกคนกับหน่วยละ30กว่าบาทเนาะค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็แตงโม แตงโมโลละ15 บาท โล15 บาท อันนี้มันก็สิกิโลกว่า มันก็ประมาณหลายบาทอยู่หรอกค่ะอันนี้ โลกว่าอันนี้หน่วยเนี่ยเขาอยู่นี่เขาขายเป็นโลค่ะทุกคน ขายเป็นกิโลนะคะ อยู่สวีเดนค่ะ นี่สิมาเฮ็ดไอ้อหย่างก็นอจะเอาลองเฮ็ดไอ้ข้าวเหนียวมะม่วง ให้ปู่กับย่ากินอีกค่ะ เนี่ย อันเนี้ยซื้อมายังบ่เทียหรอกค่ะดิบๆอยู่กินดิบก็ได้แต่ยายเจิมจะไว้ให้สุกค่ะทุกคนทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เอามานั่งทักทายทุกคนมาสวัสดีมาเว้าคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าจะถ่ายคลิปยายเจิมก็อย่างนี้แหละ ตัดต่อหมองนู่นหมองนี้ก็เอาลงไปทุกคนดูนั่นแหละค่ะ ชีวิตประจำวันของยายเจิมก็อยู่ในป่านะคะทุกคนค่ะ ให้ทุกคนมาชมธรรมชาติ ตอนนี้ก็ดอกไม้ก็กำลังเริ่มมีแล้วค่ะยายเจิมก็ถ้าเห็นดอกไม้ก็ดีใจสดชื่นใจเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหม่องยายเจิมอยู่นี่สิบ่มีดอกไม้ที่ว่าเกิดขึ้นทุกปีนั่นแหมค่ะทุกคน เพราะว่าพระเอกเลามาซื้อที่หม่องนี้แต่ตอนเลาเป็นหนุ่มหม่องนี้คือสิเป็นในสวนจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน มันบ่แม่นบ้านเก่าแก่นะ ถ้าบ้านเก่าแก่จะมีดอกไม้เยอะนะคะทุกคน ดอกไม้ที่ขึ้นทุกปี อยู่บ้านย่านะคะทุกคน จะมีดอกไม้แบบว่าขึ้นทุกปีอย่างเงี้ย ดอกไม้อย่างกุหลาบพันปี หรือว่าดอกโบตัน หรือว่าดอกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขึ้นทุกปี แต่ของยายเจิมไม่มีค่ะ มีแต่ดอกไม้ป่าธรรมชาติแล้วก็ปลูกเอง ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยายเจิมก็มีอะไรก็ถ่ายให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะ เอาแค่นี้แหละ บ่มีหยังเว้าดอก มานั่งเว้าไอ้เรื่องว่าไปซื้อของชมวิวข้างนอกบรรยากาศฝนตก ให้ทุกคนฟังซื่อๆ ก็ขอบคุณที่มารับฟังแล้วก็มารับชมด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello. มะม่วงแก้มแดง แต่ยายเจิมแก้มไม่แดง เพราะยายเจิมไม่ได้แต่งหน้า ถ้าแต่งหน้าก็ต้องทาปากแดง แล้วก็แก้มก็แดงก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบแต่งหน้าเนาะ ก็เว้าไปยายเจิมจบคลิปแล้วก็อยากเว้าเรื่องมะม่วงค่ะ